สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมสร้างเต๋าเนาะครับอยู่ช่องเต๋าสายกลางเนาะครับกะสำหรับคลิปนี้เนาะครับสิเป็นการ พาทุกคนมาเบิ่งวิธีการห่อหางบั้งไฟเนาะครับนี่ห่อหางบั้งไฟส่งส่งลูกค้าเนาะครับนี่ หางตัวนี้เนาะครับเป็นขนาดหาง หนึ่งนิ้วเนาะครับนี่หรือเอาไปใส่กับหกหุนก็ได้เนาะครับนี่ตัวนี้อาจสิเป็นรอยใหญ่นิดนึงเนาะครับนี่ ตัวนี้ผมได้ดัดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะครับนี่ดัดเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เอาไปใส่ใส่ใส่หกหุนเนาะครับนี่ขนาด ขนาดที่ว่า หางหางบางนิ้วบางคนก็ใส่ร้อยนิ้วเนาะครับเนาะแต่ตัวนี้มันสิออกหางออกร้อยใหญ่แน่เนาะครับนี่ ร้อยใหญ่แน่เนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาทุกคนป้ามาห่อเบิ่งเนาะครับว่าเฮาสิมีวิธีการห่อแบบใดเนาะครับ เฮาต้องใส่กระดาษลังแบบใดเนาะครับแต่ผมสิใส่กระดาษลังสองชั้นเนาะครับเนาะ นี่ผมสิพันแบบนี้เนาะครับ หางตัวนี้เนาะครับ พันพันหัวกับพันหางมันก่อนเนาะครับ ตัวนี้เนาะครับนี่แบบนี้เนาะครับนี่ตัวนี้เป็นหางที่ผมซื้อมาในราคาหางหยิบห้าบาทเนาะครับนี่หางหยิบห้าบาท เอาก็มาดัดแล้วเนาะครับผมขายกับประมาณสามหาเนาะครับนี่ดัดให้ก็มันแบบนี้เนาะครับคือว่าตรงแล้วเนาะครับนี่ถ้ามันบ่ตรงกับพี่น้องเอาไปแต่งไปดัดอีกเนาะครับนี่เนาะ เดี๋ยวผมสิห่อให้เบิ่งเนาะครับว่าเฮาสิห่อแบบใดเนาะครับใส่กระดาษลังแบบใดเนาะครับเนาะ ตัวนี้เนาะครับลังสองสันที่เอิ้นว่าลังสองสันมันสิแข็งแบบนี้เนาะครับมันสิแข็งปกเลยพี่น้อง ให้พี่น้อง หากระดาษลังแบบนี้เนาะครับกระดาษลังเขาเอิ้นลังสองสันเนาะครับมันสิแข็ง ตัวนี้เนาะครับผมได้ตัดให้ตัดได้แล้วเนาะครับนี่เขาสิตัดแบบนี้เนาะครับเป็นสี่ สี่แผ่นเนาะครับเออเป็นสี่เป็นสี่ สี่สี่อันนี้เนาะเขาเอิ้นหยังอะ สี่แถวเนาะครับนี่สี่แถวแบบนี้เนาะครับเขาสิเอาหางบั้งไฟมาประกบแบบนี้เนาะครับนี่ เขาได้วัด ผมได้วัดเบิ่งแล้วเนาะครับนี่วัดที่ผมก็ต้องมีเหล็กเหล็กเหล็กตัดให้มันตรงนำเนาะครับนี่ นี่เนาะครับห่อมันสิเป็นแบบนี้เนาะครับนี่ ห่อเป็นแบบนี้เนาะ นี่เนาะครับนี่เขาสิพันหัวมันก่อนเนาะครับพันหัวแล้วก็พันหางมันก่อนนี่ แบบนี้เนาะครับนี่ วัดวัดสองขางให้มันเสมอกันแบบนี้เนาะครับนี่ ให้มันเสมอกันแบบนี้เนาะครับนี่ เขาสิห่อแบบนี้ก่อนเนาะนี่แปะหัวมันก่อนเนาะ แปะแปะไว้ก่อนแบบนี้ก่อนครับ บ่ต้องบ่ต้องย่านหางแตกเนาะครับว่าลังตัวนี้เป็นลังสองสันปุ๊บมันสิแข็งปกเลยแข็งปก นี่เนาะครับแข็งปกเลยพี่น้องเอ้ย แข็งปกบ่มีแตกเนาะครับนี่ ตัวนี้เนาะครับเราสามารถส่งให้ลูกค้าก็ได้เนาะครับเนาะหรือเราสิพันไว้ให้เขามาเอาเองก็ได้เนาะครับเนี่ยเดี๋ยวผมสิพันบัดนี้ให้เบิ่งเนาะครับนี่ พันให้มันสุดจนว่าเนาะครับนี่พันหัวแล้วก็ปิดท้ายเป็นหยังเนาะครับเนาะ ตัวนี้แปะข้างหนึงมาแล้วนะครับ แปะจากนี้มานี่เนาะครับ ต่อไปก็แปะจากนี้มานี่ให้มันสุดเนาะนี่ แล้วค่อยมาใส่หัวเนาะครับนี่ ตัวนี้เนาะครับถือว่าเสร็จแล้วเนาะครับนี่เดี๋ยวผมจะขอแปะหัวให้เบิ่งก่อนเนาะแป๊บนึงเนาะครับเดี๋ยวผมสิแปะแป๊บแป๊บนึงก่อนเนาะ นี่เนาะครับนี่ผมได้ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ห่อหางบั้งไฟเนาะครับขนาดหกหุนเนาะครับหรือบางคนเอาไปใส่หางนิ้วก็ได้เนาะครับนี่ นี่เนาะครับถือว่าสวยงามมากเนาะครับพี่น้องโอเคมา หัวมันเนาะครับ เอาสิเอากระดาษลังแบบนี้เนาะครับ ตัดแปะ แปะแล้วก็แปะมาพับหนีก่อน พับหนีก่อนเนาะครับแล้วก็พันพันตัวนี้ไว้เนาะครับพันเพื่อให้มันแน่นเนาะครับนี่ออกมาลักษณะจังสี่ก็ถือว่าโอเคเนาะครับพร้อมให้ลูกค้ามารับหรือบางคนก็ไปส่งก็ได้เนาะครับตัวนี้ห่อไปแล้วแข็งปกเนาะครับพี่น้องบ่มีหักบ่มีแตกเนาะครับนี่แข็งปกเนาะครับเพราะว่าเฮาใส่กระดาษแบบนี้เนาะครับนี่ กระดาษลังสองสันแบบนี้นะครับพี่น้องอย่าเอาสันเดียวเนาะครับเพราะว่าสันเดียวมันสิอ่อนเนาะครับอ่อนแบบนี้อ่อนปั๊บปั๊บตัวนี้มันแข็งปกเลยนะครับพี่น้อง กะหวังว่าเนาะครับ คลิปนี้เนาะครับสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องชาวบั้งไฟมือใหม่เนาะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับก็จะได้กับฝากพี่ฝากน้องเพื่อแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดติดตามเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ว่าครับเนาะผมสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ